ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูนะครับเล่นะครับชาโลเล่เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนนะครับวัดจากด้านท้ายนะครับ ใครอยากรู้ว่าสูงเท่าไหร่เอาตลับเมตรวัดเลยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนนะครับ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับ เข้าเจ็ดเดือนท้องพ่อนอกฝรั่งเศสอีเฟลนะครับ โครงสร้างดีนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับเป็นวัวไม่ดุร้ายนะครับเป็นวัวไม่ดุนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้ ให้ดูนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยฮะศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สาม เก้า ห้า หนึ่ง สองนะครับ ตัวนี้เป็นเล่เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไซส์ยาวๆนะครับ รับประกันท้องนะครับ เป็นแม่พันธุ์อย่างดีเลยนะฮะเลี้ยงง่ายนะครับโครงสร้างใหญ่ โอเคครับผมสวัสดีครับ